สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามาพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มากินเอ่อขนมเส้นนำกันจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้วันอาทิตย์กินขนมเส้นกันแบบง่ายๆค่ะพี่น้อง กับอุ้ยอุ้ยเปิดเสียงดังกินกับน้ำโค้กเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ กระเด็นซุบเลยล่ะพี่น้องน้ำโค้กเนาะ เกือบพี่น้องเกือบเข้าตาว่าหั่น เอาเต็มเต็มแก้วเลยล่ะเฮา หิวค่ะพี่น้องจ๋าเมื่อวันอาทิตย์มื้อนี้ตื่นสายค่ะ ตื่นพุ่นละ เกือบเที่ยงพุ่นน่ะห้าโมงเช้าพุ่นพี่น้อง ตื่นสวยมื้อนี้ กินโค้กกันเด้อค่ะเด้อ อืม ขนมเส้นจ้ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ น้ำยาป่าคือเก่านั่นล่ะ ผักก็มีหยังก็มี สะระแหน่พี่น้องจ้าแล้วก็หอมแดงแล้วก็แตง แค่นั้นแหละ เอา เหลี่ยมตาพี่น้องแดดมื้อนี้แดด อืม เยี่ยมแซ่บพี่น้องค่ะ ใส่มือเด้อค่ะเด้อมันบ่ร้อนแล้วมันอันเย็นแล้ว ใส่มือค่ะ หอมแดงพี่น้อง มาม่าพี่น้องมากินนำกัน วันอาทิตย์ ตื่นสวยมื้อนี้ตื่นตั้งห้าโมง ห้าโมงห้าโมงเช้า สิบเอ็ดโมงนะพี่น้องให้จิตตื่นน่ะมื้อนี้วันอาทิตย์ อืม สะระแหน่เด้อพี่น้อง แตงพี่น้องจ้า ผักไทยหากินยากพี่น้องอัน อันโรคโควิดเนาะ ของเขา นำเข้าจากต่างประเทศก็นำยากเข้ามายากพี่น้อง ของลงไปประทันเบิด ขนมเส้นก็สิเบิดกินแล้วพี่น้อง ขนมเส้นแล้วอยู่ห่อเดียว มาจ้าพี่น้องจ้า กินนำกันเด้อ กินเสร็จนี่ <coughs> สิไปอัดคลิปเอ่ม เว้าเรื่องเอ่ม ว่าเป็นหยังยายกิจจังเข้าข้างลุงพลเด้อพี่น้องจ้า มีคนบอกมาถามยายกิจว่าเป็นหยังยายกิจจังเข้าข้างลุงพลเป็นหยังจังบ่เข้าข้าง คุณสาวิตรีเพิ่นเป็นผู้สูญเสียจังซี่นะ ยายจิตมีคำตอบให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งคลิปกินอันนี้ยายกิจเสร็จแล้วยายกิจสิไปอัดคลิปให้ฟัง ฟังทีเดียวให้มันจบโลดนะพี่น้องค่ะยายกิจบ่อยากเว้าดูๆ บางคนแฟนคลับคุณสาวิตรีเพิ่นก็ บ่รู้ เพิ่นอาจบ่ได้เบิ่ง คลิปมาแต่แต่แต่แรกก็ได้พี่น้องคะเพิ่นก็คิดว่า ยายจิตเป็นหยังเข้าข้างลุงพลเป็นหยังจั่งบ่เข้าข้างคนที่สูญเสียซั่นยายจิตเข้าเข้าข้างเบิดพี่น้องคะ บ่เข้าข้างลุงพลเพราะว่ามันมีคำตอบให้จิตเสียคลิปเด้อค่ะเด้อสิบ่มาเว้าในคลิปกินค่ะพี่น้องค่ะมันกินข้าวบ่แซ่บ อืม ตามไปฟังเด้อค่ะ แล้วมุเจ้าจะได้เข้าใจ ยายจิตก็มีลูกคือกันยายจิตก็ฮู้ค่ะว่าสูญเสียเป็นแบบใดกินมีลูกคือกัน เห็นใจกับเข้าใจมันคนละอย่างเด้อพี่น้องจ้า กินเสร็จแล้วยายจิตไปอัดคลิปลงให้เด้อ ตามไปฟังแล้วก็จะได้เข้าใจกัน อืม อืม แซ่บพี่น้อง ผักกินกับสิมีหน่อยแน่ เพราะของผักไทยมันหน่อยพี่น้องค่ะ โควิดเข้ามาหากินยาก ส่วนของคนที่ส่งมา แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง อืม อืม <coughs> มักกินมือเด้อพี่น้องจ๋า มือเจ้าของก็สะอาดอยู่ดอกเด้อล้างอยู่ดอก กินช้อนมันสิกระเด็นเข้าตานะกินช้อนก็กินได้อยู่ แต่ขนมเส้นน่ะมักกินมือมันจั่งบ่กระเด็นเข้าตามันจั่งบ่เลอะ มือเจ้าของก็สะอาดอยู่ดอก ล้างขา แอลกอฮอล์อย่างดี ติดตามไปฟังคลิปยายกิจเด้อ ว่ายายกิจเป็นหยังเข้าข้างลุงพล คนที่บ่เข้าใจน่ะ แล้วยายกิจมีคำตอบให้ สำหรับคนที่เข้าใจก็ขอขอบคุณนะค่ะเด้อ สำหรับคนที่บ่เข้าใจก็ตามไปฟัง พวกเราจะได้เข้าใจ อ่า เอาสิเบิดแล้วพี่น้อง อืมแซ่บครับ เขาบอก เมื่ออัดคลิปอยู่นี่เมื่อวันที่สิบหกแล้วพี่น้องจ๋า เมื่อวันที่สิบหก <coughs> อัดคลิปย่ำแรงแล้วล่ะ มันนี้ยายจิตตื่นสวย ตื่นหาโมงกว่าเกือบเที่ยง หิวข้าว เป็นคนกินข้าวเฝ้าเด้อพี่น้องจ๋า อย่าบากันเด้อเบิดแล้ว อิ่มพอดี อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะจ้าเด้อขอบคุณสำหรับการติดตามจากพี่น้องจ้าอย่าลืมนะค่ะเด้อ ไปเบิ่งคลิปต่อไปยายกิจอัดคลิปเป็นหยังยายกิจจังเข้าข้างลุงพลเป็นหยังจังคนต่อว่าแม่ชมพู่หลาย สิได้มาฟังนำกันสิได้เข้าใจ ผู้เข้าใจเพิ่นก็เข้าใจเพิ่นบ่ผู้บ่เข้าใจเพิ่นก็เขียนถามมา ว่ายายกิจนี่มีลูกบ่เป็นหยังจัง เข้าข้างลุงพลเสนะยายกิจมีคำตอบค่ะ ไปฟังเด้อค่ะเด้อแล้วพวกเจ้าจะได้เข้าใจ พวกแฟนคลับแม่น้องเจ้าผู้อาจเพิ่นจะบ่เข้าใจเพิ่นอาจเพิ่นเพิ่นจะบ่ได้เบิ่งคลิปแต่ทีแรกก็ได้ว่าเหตุการณ์มันเป็นจังไดเดี๋ยวยายกิจสิมาเว้าให้ฟังอีกรอบนึงค่ะ พี่น้องคะจะได้เข้าใจกันเด้อค่ะ เด้อสวัสดีจ้า